ยิงลูกนั้นนึกว่ากองหน้ากราเฟนแบกร่างทองของโคตรดีเหตุการณ์หนึ่งที่เปลี่ยนความรู้สึกของแฟนบอลทั้งสนามในชั่วขณะเดียว หลายคนที่เฝ้ามองการเล่นของนักเตะหนุ่มรายนี้อาจไม่คาดคิดเลยว่าภายในเวลาไม่กี่วินาทีเขาจะสร้างช็อตที่ทำให้ผู้คนพูดถึงไปอีกยาวนาน การเล่นของเขามักถูกยกย่องอยู่แล้วว่าเต็มไปด้วยศักยภาพ ความมั่นใจและพรสวรรค์ที่แตกต่างจากผู้เล่นวัยเดียวกันแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนั้นได้ตอกย้ำว่าความพิเศษของเขาไม่ได้อยู่เพียงการคุมบอล การผ่านบอลหรือการครองเกมในแดนกลางเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการแสดงให้เห็นถึงสัญชาตญาณความเป็นกองหน้าที่ซ่อนอยู่ในตัวอย่างชัดเจน ช่วงเวลานั้นบอลถูกโยนขึ้นมาจากแดนหลังอย่างไม่มีอะไรน่าสนใจมากนัก แต่กราเฟนแบกกลับอ่านเกมได้ขาด เขาเคลื่อนที่หาพื้นที่เหมือนนักเตะที่เกิดมาเพื่อรอจังหวะเช่นนี้ความนิ่งและการควบคุมร่างกายทำให้แฟนบอลหลายคนที่ติดตามมองจากจอทีวีแทบไม่เชื่อสายตา เมื่อบอลมาถึงเท้าเขาเพียงเสี้ยววินาที การตัดสินใจยิงทันทีโดยไม่ต้องแต่งมากเหมือนกองหน้าชั้นยอดทำให้ลูกบอลพุ่งทะยานออกจากเท้าอย่างแรงและแม่นยำไปยังมุมที่ผู้รักษาประตูแทบจะไม่มีโอกาสป้องกัน เสียงกรีดร้องดังสนั่นจากกองเชียร์ที่ตามทีมและเสียงอุทานจากผู้บรรยายเกมในหลายภาษาแทบจะพร้อมกันทั่วโลก คำพูดที่ออกมาทันทีคือ นึกว่ากองหน้า เพราะช็อตนี้ไม่ได้สะท้อนภาพกองกลางที่คอยเชื่อมเกมหรือทำงานหนักในแดนกลาง แต่กลับทำให้ผู้คนเห็นภาพนักเตะผู้มีร่างสูงใหญ่กำลังยิงอย่างเฉียบคมราวกับเกิดมาเพื่อทำประตูโดยตรงความรู้สึกที่เกิดขึ้นในวินาทีนั้นคือการเปิดมุมมองใหม่ให้กับแฟนบอลว่านักเตะอย่างกราเฟนแบกไม่ได้ถูกจำกัดเพียงบทบาทเดิมๆ หลายคนอาจเคยตั้งคำถามว่านักเตะหนุ่มรายนี้ยังขาดอะไรบ้างในการก้าวสู่ระดับซูเปอร์สตาร์ คำตอบในค่ำคืนนั้นชัดเจนว่าเขามีทุกอย่าง ทั้งความแข็งแกร่งความเร็วความสามารถทางเทคนิคและแม้แต่ความเด็ดขาดในการจบสกอร์ที่ทำให้คนทั้งสนามต้องยืนขึ้นปรบมือนี่คือเหตุผลที่แฟนบอลเริ่มใช้คำว่า ร่างทอง สำหรับเขาเพราะร่างกายสูงใหญ่และการเคลื่อนไหวที่ดูสง่างามเหมือนถูกหล่อขึ้นมาสำหรับเกมฟุตบอลระดับสูงโดยเฉพาะ หากมองย้อนไปถึงการเล่นของเขาตั้งแต่ยังอยู่ในลีกบ้านเกิด เราจะเห็นพัฒนาการที่ต่อเนื่องจากเด็กหนุ่มที่ชื่นชอบการเลี้ยงบอล สร้างสรรค์เกมและมีสไตล์การเล่นที่แตกต่างการถูกผลักดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ตั้งแต่อายุยังน้อยทำให้เขาได้รับโอกาสเรียนรู้การเล่นกับนักเตะรุ่นพี่ การเก็บเกี่ยวประสบการณ์เหล่านั้นสะสมจนถึงวันที่เขาสามารถสร้างช็อตมหัศจรรย์เช่นนี้ได้ การยิงลูกนั้นไม่ใช่เพียงแค่โชคช่วยหรือจังหวะบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์ขององค์การฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง การตัดสินใจที่เฉียบพลันและความเชื่อมั่นในฝีเท้าของตัวเอง บรรยากาศหลังจากลูกยิงนั้นเป็นไปอย่างบ้าคลั่ง แฟนบอลหลายคนที่ติดตามมาตลอดรู้ทันทีว่าช่วงเวลาแบบนี้จะถูกพูดถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนตำนาน เพราะไม่ใช่เรื่องง่ายที่นักเตะในตำแหน่งกองกลางจะสามารถยิงได้อย่างมีคุณภาพและทรงพลังขนาดนั้น หลายคนเปรียบเปรยว่าเป็นลูกยิงที่กองหน้าหลายคนยังต้องอิจฉา ความเฉียบคมและความแม่นยำบ่งบอกได้ว่าผู้เล่นคนนี้ไม่ใช่เพียงกองกลางธรรมดา แต่เขามีศักยภาพพอที่จะก้าวไปเล่นในบทบาทที่ยืดหยุ่นมากกว่านั้น ผู้บรรยายเกมในวันนั้นถึงกับกล่าวว่า หากไม่รู้จักเขามาก่อนแล้วเห็นแค่การเคลื่อนไหวและการยิงลูกนั้น หลายคนคงเข้าใจผิดคิดว่าเป็นกองหน้าตัวเป้าที่ถูกสร้างมาเพื่อทำประตูโดยเฉพาะ ความมั่นใจในการจบสกอร์และการควบคุมร่างกายทำให้การยิงครั้งนี้เป็นเหมือนการประกาศศักดาให้ทั้งโลกได้เห็นว่านี่คือแข้งอนาคตไกลที่พร้อมจะพัฒนาตัวเองให้ครบเครื่องที่สุดคนหนึ่งของวงการฟุตบอล ในช่วงเวลาหลังเกมสื่อหลายสำนักต่างยกย่องและทำบทวิเคราะห์ถึงช็อตนี้ บางสำนักเขียนว่ามันคือประตูที่สะท้อนถึงความเป็น นักเตะร่างทอง อย่างแท้จริงเพราะไม่ใช่แค่รูปร่างที่สูงใหญ่ แต่รวมถึงคุณสมบัติครบถ้วนทั้งทักษะ ความเข้าใจเกมและความมุ่งมั่นที่ปรากฏชัดในทุกการเคลื่อนไหว เสียงจากแฟนบอลในโซเชียลก็เช่นเดียวกัน หลายคนแชร์คลิปประตูนั้นต่อๆกันพร้อมกับคำอธิบายว่านี่แหละนักเตะที่ทีมใหญ่ทุกทีมต้องการ ความน่าสนใจอีกอย่างคือการตอบสนองของเพื่อนร่วมทีมที่ดูจะทึ่งไม่แพ้ใคร หลายคนวิ่งเข้ามากอดเขาทันทีพร้อมสีหน้าที่เต็มไปด้วยความตกตะลึงและดีใจราวกับได้เห็นอะไรที่เหนือความคาดหมาย นี่แสดงให้เห็นว่าลูกยิงนี้ไม่เพียงแต่สร้างความประทับใจให้แฟนบอลเท่านั้น แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนร่วมทีมที่รู้ว่ามีคนที่สามารถเปลี่ยนเกมได้ในพริบตาอยู่ข้างๆ สำหรับโค้ชแล้วลูกยิงนี้อาจทำให้มุมมองต่อการใช้งานกราเฟนแบกเปลี่ยนไปเล็กน้อย บางครั้งเขาอาจถูกวางให้เล่นในบทบาทกองกลางเชิงรุกมากขึ้น หรือแม้แต่ลองขยับไปยืนสูงเพื่อใช้ประโยชน์จากการจบสกอร์ที่ซ่อนอยู่ในตัว เพราะการมีนักเตะที่สามารถทำได้หลายอย่างเช่นนี้คือสิ่งที่ทีมใหญ่ทุกทีมต้องการ ความยืดหยุ่นและความหลากหลายในการเล่นทำให้เขากลายเป็นอาวุธลับที่คู่แข่งยากจะคาดเดา สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือความมั่นใจที่แสดงออกมาอย่างชัดเจน การยิงลูกนั้นไม่ใช่การลองผิดลองถูก แต่เป็นการแสดงออกถึงความเชื่อมั่นเต็มเปี่ยมในศักยภาพของตัวเอง และนั่นคือสิ่งที่ทำให้แฟนบอลรู้สึกทึ่งยิ่งกว่าเดิม เพราะการจะทำอะไรเช่นนี้ได้ในเกมระดับสูงต่อหน้าผู้คนนับหมื่น ต้องอาศัยทั้งความกล้าและความเยือกเย็นที่ไม่ธรรมดา เมื่อเวลาผ่านไปหลายวันคลิปการยิงลูกนี้ยังคงถูกแชร์ต่อเนื่อง หลายคนวิเคราะห์ในเชิงเทคนิคว่าทำไมมันถึงพิเศษ ทั้งมุมการยืนการบิดลำตัวการออกแรงและการเลือกมุมยิงทุกอย่างดูเหมือนถูกคิดมาอย่างละเอียดราวกับนักเตะที่ผ่านการยิงประตูแบบนี้นับร้อยครั้ง ทั้งที่จริงแล้วนี่คือสัญชาตญาณและทักษะที่สะสมมาโดยธรรมชาติและการฝึกฝนตั้งแต่เด็ก กราเฟนแบร์กจึงถูกยกย่องมากขึ้นในฐานะ ร่างทองของโคตรดี ที่ไม่เพียงแค่สร้างความหวังให้ทีมในเกมนั้น แต่ยังส่งสัญญาณไปถึงอนาคตว่าถ้าเขายังรักษาความมุ่งมั่นและพัฒนาตัวเองต่อไปได้ เขาจะก้าวไปอยู่ในระดับที่สูงยิ่งกว่านี้อย่างแน่นอน ความหลากหลายในการเล่นและการมีอาวุธลับเช่นการจบสกอร์เฉียบคมจะทำให้เขากลายเป็นนักเตะที่ยากจะหยุดยั้ง ช็อตนั้นจึงไม่ได้เป็นเพียงประตูธรรมดา แต่เป็นการประกาศศักดาและบอกโลกว่าเขาคือผู้เล่นที่พร้อมจะสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ในวงการฟุตบอล เสียงโห่ร้องเสียงปรบมือและคำพูดว่า นึกว่ากองหน้า จะยังคงก้องอยู่ในความทรงจำของแฟนบอลอีกนาน และสำหรับตัวเขาเองมันคงเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เดินหน้าต่อไปบนเส้นทางที่เต็มไปด้วยความท้าทายและเกียรติยศ